ลงทุน 1 ล้านบาทจัดร้านขายงานประจำปีครั้งแรกในชีวิตเป็นยังไงบ้าง EP 6 วันนี้เป็นงานวันที่ 2ทำให้เรารับรู้ปัญหาที่เราเจอมาจากวันแรกหลายอย่างเลยครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับว่าเจอปัญหาอะไรบ้าง ก่อนอื่นกลับโกดังไปเอาถ้วยก๋วยเตี๋ยวแห้งก่อน และกลับไปซื้อผ้าสแลนมาอีก 2 ผืน แล้วก็จิปาถะอะไรอีกหลายอย่างนี่แหละครับ มือใหม่ พอได้เริ่มขายไปก็จะรู้ว่าอะไรขาดบ้าง เสร็จแล้วก็รีบมุ่งหน้าตรงไปที่งานช้างจังหวัดสุรินทร์เลยครับ โชคไม่ดีวันนี้ช่วงบ่ายฝนตกครับ ใจเนี่ยคิดไปถึงหลังร้านเลยว่าจะเป็นยังไงบ้าง ปัญหาที่หนึ่งเลยเราเอาของมาเองเนี่ยต้องออกมาเอานะครับ ก็ไกลอยู่พอสมควร พอเข้างานมาเดินผ่านร้านนี้เป็นร้านกะเพราครับจำได้ว่าเขาเคยไปอุดหนุนเราด้วย แล้วก็จัดมา 5 กล่องบอกเลยว่าอร่อยมาก วันนี้ก่อนจะไปหน้าร้านต้องกินข้าวให้อิ่มก่อน ประสบการณ์จากวันแรกได้กินข้าวตอนเกือบ5 ทุ่ม อันที่ 2 เราเปลี่ยนถุงใหม่เป็นแบบถุงไฮโซครับจะได้ดูสวยขึ้น และวันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็ยังคงเป็นวันหยุดเหมือนเดิม ตอนแรกฝนตกคิดว่าคนจะน้อยแล้วครับ บอกเลยว่าคนเยอะมากๆ และรู้สึกดีใจมากเมื่อลูกค้ามาซื้อแล้วเราจำหน้าได้นั่นหมายความว่าเขามาซื้อซ้ำครับ เมนูที่ขายดีที่สุดน่าจะเป็นเส้นหมี่รองลงมาจะเป็นเส้นมาม่าต้มยำและเส้นเล็กอันดับสุดท้าย และใช่ครับ เส้นเล็กเป็นเส้นที่มีปัญหาเยอะที่สุด ผมขออนุญาตตัดเมนูเส้นเล็กออกนะครับ ต่อไปนี้เราจะมีให้ทุกคนเลือก 2 เส้น ส่วนน้ำซอสแบบขวดไม่แพ้กันเลยครับ คนสั่งเยอะมากๆ ต่อมาว่าด้วยเรื่องของร่างกายเราตอนนี้รู้สึกระบมและปวดขาไปหมดเลยครับ มาครับมาคอยดูกันว่าจะมันสักแค่ไหนจะอยู่ได้กี่วันจะแข็งแกร่งได้แค่ไหนกันนี่ร่างกายมนุษย์นะครับไม่ใช่หุ่นยนต์และ FC ทุกคนน่ารักมาก ขออนุญาตก่อนถ่ายรูปตลอดเลย ไม่ต้องขอแล้วนะครับ ใครเห็นอยากถ่ายอะไรก็ถ่ายไปเถอะรู้สึกดีใจครับที่มีคนชมว่าหล่อ
ครับ
เพราะตัวเองไม่เคยคิดว่าหล่อเลยสักครั้ง สงสัยน่าจะได้เปลี่ยนกล้องมือถือแล้วครับ มีคนแซวกันเยอะเลยว่ากล้องคนอื่นหล่อกว่า และใครยังหาร้านไม่เจอเข้าประตูหนึ่งฝั่งสวนใหม่เดินตรงมาเรื่อยๆร้านอยู่ซ้ายมือ
และ
เลยซอยเข้าห้องน้ำประมาณ 3-4 ล็อก อยากจะบอกว่ามาขายของอย่างนี้คิดถึงแฟนมากเลยครับ เวลาให้กันไม่ค่อยจะมี แต่ไม่เป็นไรวันที่ 20 นี้ก็เจอกันแล้ว บ๊ายบาย